แผลลักษณะแบบนี้นะคะ ใหญ่แบบนี้
พ่อแผลใหญ่แท้เนาะ
โดยปกติแล้วเราจะไม่ปะนะคะ เพราะว่ามันแตกยาวแต่ครั้งนี้ลูกค้าอยากให้ลองปะดูก่อน
งานใหญ่
เรามาเริ่มงัดยางเรเดียลออกจากกระทะล้อกันเลยนะคะ อันดับแรกช่างของเราเสียบเหล็กงัดยางลงไป เจ๊ก็ขึ้นไปเหยียบบนยางนะคะ แล้วก็ คมเหล็กงัดยางเขาเรียกว่าอะไรอะ คมบ่ อืม ลงมา ช่างของเราก็ใช้เหล็กงัดยางงัดช่วยนะคะ เพื่อที่จะได้ออกเร็วๆ ยางเส้นนี้ก็ขอบแข็งนิดนึง อ่ะ มานี้มาด้านนี้ค่ะ ช่างของเราก็จะเสียบเหล็กงัดยางลงไปเหมือนเดิมค่ะ เจ๊ก็มารออีกฝั่งหนึ่งเนาะ ตอนแรกว่าจะให้เขาทำคนเดียวเขาบอกเขาเหนื่อย ก็เลยมาช่วยเขา เราก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เออ งัดลงไป อ่ะ งัดไปเรื่อยๆค่ะ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกเรียบร้อยแล้วจ้า ทีนี้
ลองค้นหา เอาเป็นคีย์บอร์ดเลยวะ
เราก็ต้องยกยางขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะหาดูว่ายางเส้นนี้รั่วตรงไหน กลิ้งหาดีๆ อ่ะ คราวนี้มาวิเคราะห์แผลยางกันนะคะ มันเป็นแผลเก่านะคะ แผลเก่าและฉีกแตกขึ้นไปยาวๆ อ่ะ เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะ แต่ว่าวิเคราะห์ดูก่อนว่าจะปะได้ไหม จะปะอยู่ไหม จะใช้สติมแบบไหน ตอนแรกก็บอกให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์เนาะ เขาก็บอกว่าลองปะดูก่อน ว่าซั่นว่า โอ้ย ลอง บ่ได้ข้อยสิบ่เสียสติมเล่นติพี่น้อง ลองถ้าปะบ่อยู่บ่ได้เงินเดะดิ เหนื่อยฟรีด้วยนะ ถ้าปะไม่อยู่นะ เอาลองก็ลองตามใจลูกค้าเนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดยางก่อน แล้วแม่ตุ๊กตาจะให้ดูแผลของยางไปด้วยกันนะคะ ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่มาก จะปะได้ไหมเนี่ย แต่ลูกค้าเขาอยากให้ลองนะ ต้องลองก่อนค่ะ